ขายตอนเท่าไหร่
ขายกันหมื่นกว่า
โอ้โห
เนี่ย ไปเขาว่ามีเงินหรอกวันนี้เอาหนี
บังนอนประทาม
มักเสียหน้าคนเดียวนี้เลยตั้งแต่แม่ลูกเขาเนี่ยขายเมื่อหกวันหมด
เดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่านนี่นะ
หมื่นเจ็ด
หมื่นหกพันเจ็ด มึงเอาตาย เขาเอาหลายตัวไปเปลี่ยนตัวเดียว ศูนย์เท่าบอตัวเดียวไปเปลี่ยนเขาเอาหลายตัวไปเปลี่ยนตัวเดียว
เอาลูกมันขึ้นใหม่สักสี่พัน
ลูกมันหกพันแปด
ขายง่ายว่าคน แต่ว่ามันเลี้ยงเราเลี้ยงยาหลาย
เออ
มันก็ได้ปันเยอะหรอก
ซ้ำไหนว่าฟรีเครื่องโตเนาะ
ได้ เสียเลย
เอาไปอีมึงเห็นอีสองหมื่นสี่บ่
ผู้ใด
อีที่สิขายอ่ะเฮามาขายเศร้าหกน่ะเอาอีนี่ไปเปลี่ยนน่ะกำไรเนาะเนาะ เก้าพันกว่า
แต่พ่อพ่อเจ้าไม่เก้เขาน้ำเลย
อี อีแดงหมอนั่งไหม